السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
อูซีกุมบิตักวัลลอฮ์ พี่น้อง ศรัทธาชนที่อีหม่านแล้วทั้งหลาย อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้กล่าวเตือนบ่าวของพระองค์ที่ศรัทธาแล้ว ให้ดำเนินชีวิต ในดุนยาในสภาพที่ระมัดระวัง ก็คือตักวา ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ เพราะว่า ตักวานั้น คือทางรอดของผู้ศรัทธาทุกคน การที่เราและท่านทั้งหลาย จะเป็นบุคคลที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ได้นั้น พี่น้องครับ พี่น้องต้องตระหนัก พี่น้องต้องพิจารณาว่า อัลกุรอานของอัลลอฮ์นั้น ได้ ถูกประทานลงมาใน สุเราะห์แรกอายะห์แรกคืออิกเราะห์ การที่เราจะเป็นผู้ที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ด้วยหัวใจบริสุทธิ์นั้น จะต้องเป็นคนที่อ่าน และก็ตรึกตรองคัมภีร์ของอัลลอฮ์ และก็ตรึกตรองหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เมื่อเราตรึกตรองแล้ว เราก็รู้ว่า อัลลอฮ์นั้น ได้บอกเหตุการณ์ของโลกดุนยานี้ ตั้งแต่ สร้างมนุษย์ สร้างโลก ในอดีตปัจจุบันและอนาคต แต่ถ้าหากว่า เราอ่านกุรอาน อ่านหะดีษแล้วไม่ตรึกตรอง พี่น้องครับ มันก็กลายเป็นว่า กุรอานของอัลลอฮ์นั้น แค่อ่านเอาบารอกะห์ อ่านเอารางวัลหนึ่งฮุรุฟ10ความดี แต่ทำไมเราไม่คิดต่อไปว่า ถ้าเราอ่านแล้วเนี่ย ไม่นำมาซึ่งการปฏิบัติ เราจะได้อะไรจากอัลลอฮ์บ้าง พี่น้องอย่าลืมนะครับ คำสั่งใช้ และคำสั่งห้ามนั้น ถ้ามาจากพระผู้เป็นเจ้า บ่าวไม่ต้องถามเหตุผล ในคำสั่งใช้และคำสั่งห้าม ถ้าเรานำมาซึ่งการปฏิบัติให้เป็นรูปธรรม ความดีนั้น จะได้กับเรา สิ่งที่ชั่วอัลลอฮ์ห้ามไว้เรายับยั้ง ก็ได้กับเรา เราจะปฏิบัติตามอัลลอฮ์ตามรอซูลหรือไม่ปฏิบัติอัลลอฮ์คืออัลลอฮ์ นี่คือ บ่าวคนใดทำได้อย่างนี้ นั่นคือเขาจะอยู่ในตำแหน่งของมุฮซินีน อันตะบุดัลลอฮ์ ลักษณะของมุฮซินีนก็คือการที่ท่านเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์นั้น กะอันนะกะตะรอฮู เหมือนกับท่านนั้นเห็นอัลลอฮ์ ฟาอิลลัมตะกุนตะรอฮู ถึงแม้ว่า ท่านไม่เห็นอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็เห็นท่าน นี่คือ ลักษณะสุดยอด ของมุฮซินีน มีมุสลิมมีมุมินมีมุตตะกีนมีมุฮซินีน ดังนั้น อัลกุรอาน ที่ผมได้หยิบยกมาเมื่อกี้นี้ อยู่ในสุเราะห์ยาซีนนะครับพี่น้อง ที่เราชอบอ่านกัน นะ อัลลอฮ์บอกว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม อินนานุฮนุนุฮยินเมาตานะฮนุนุฮยินเมาตา วะนักตุบุมากัดดะมู วะอาซาระฮุม วะกุลชัยอินอะฮซัยนาฮู ฟีอิมามิมมุบีน อัลลอฮ์บอกว่า แท้ที่จริง เราเนี่ย เป็นผู้ที่ ให้คนที่ตายไปแล้วเนี่ยกลับฟื้นคืนชีพ มามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งในกุโบร์ และเรา ได้บันทึก สิ่งที่พวกเขาได้ประกอบกันไว้ก่อนนู้น และร่องรอยของพวกเขา และทุกๆสิ่งนั้นเราได้รวบรวมไว้อย่างครบถ้วนในบันทึกอันชัดเจน พี่น้องครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนโลกดุนยา ความเจริญของโลกดุนยา มันคู่กับความ สิ่งที่อัลลอฮ์ได้บอกไว้ในอาคิเราะห์ สงครามโลกกี่ปีแล้ว กี่ครั้งแล้ว อัดฟิล์มไว้อย่าง ดูได้อย่างดี แต่การบันทึกของอัลลอฮ์เนี่ยมันจะเลือนเนี่ยเป็นไปได้ไหม ให้เราคิดให้เราพิจารณา เนี่ย แค่เราอ่านอายะห์เดียวในซูเราะห์ยาซีนเนี่ย น่าจะเป็นข้อคิดน่าจะเป็นสิ่งเตือนใจ ให้กับมุสลิมให้กับมุมิน ถ้าผมจะบอกว่า เหตุการณ์ความเลวร้ายที่มันเกิดขึ้นบนโลกดุนยานี้ ถามว่า อะไรเป็นต้นเหตุ ต้นเหตุก็คือว่า อ่านกุรอานแล้วไม่ตรึกตรอง อัลลอฮ์บอกให้เชื่อและปฏิบัติตามรอซูล ไม่เอาครับพี่น้อง ไม่เอาแล้วนี่ ถ้าอัลลอฮ์เอานี่เอาอย่างหนักเหมือนกับที่เราเห็นในภาพทางประเทศซีเรีย แม้กระทั่งเด็กลูกเด็กเล็กแดงก็ถูกแขวนคอตาย อัลลอฮ์ยังโหดไหม การกระทำของคนเหล่านั้นเหี้ยมโหดไหมไม่หรอกครับเพราะอัลลอฮ์เตือนไว้แล้ว อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม ฟันยะซาริลลซีนยุคอลิฟูนอันอัมริฮิ อันตุซีบะฮุมฟิตนะตุน เอายุซีบะฮุมอาซาบุนอาลีม ท่านจงระวังนะ บุคคลที่ฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์ และเราคิดไหม อาหรับด้วยกันนะไล่ฆ่ากันเอง ก็ต้องเป็นอาหรับที่ ไม่เอาสุนนะ ข้างหนึ่งและก็เอาสุนนะข้างหนึ่ง ดังนั้น จงระวังนะผู้ที่ฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์ระวังอะไร อันตุซีบะฮุมฟิตนะตุน ระวังฟิตนะจะเกิดกับเขาฟิตนะไหมครับ ที่ฆ่ากันอยู่ทุกวันนี้ในโลกดุนยา กินกันเรื่อยๆมาตั้งแต่อิรักตั้งแต่ หลายๆประเทศ เอายูซีบะฮุมอาซาบุนอาลีม หรืออาซาบยังเจ็บปวดจะประสบกับเขาในอาคิเราะห์ เหตุนิดเดียวครับที่มันเกิดวิกฤตบนโลกดุนยาเหตุไม่เอาอิสลามเหมือนกับสลัฟเขาเอากันในยุค300 ปีแรก ดังนั้น พี่น้องครับ เมื่อเหตุการณ์เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ ถ้าอีก10 ปีเกิดกิยามะฮ์ ไม่ต้องถึงนั่นหรอกครับ มนุษย์เนี่ยตายหมดก่อนบนโลกดุนยานี้เพราะอะไรเพราะความร้อนไง ไม่ต้องถึงกิยามะฮ์อีก10 ปีอีก5 ปีก็ตายไม่เหลือแล้วเหลือน้อย อยากจะให้เย็นได้ไหมล่ะ เมื่อมันร้อนเนี่ยจะให้เย็น เมื่อมันเกิดวิกฤตจะให้หายไม่ได้ยากเลยก็กลับมายึดกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์และนำมาปฏิบัติให้เป็นรูปธรรมมันก็มีแค่นั้นน่ะ ใครบอกอ่ะก็อัลลอฮ์น่ะสิ ผู้สร้างฟ้าและสร้างปัจจัยต่างๆในดุนยาให้เรามาใช้ เขาบอกเอาไว้ อยากจะให้โลกเย็นอยากจะให้โลกดุนยาอยู่อย่างสุขสบายความสุขรองจากอาคิเราะห์ไม่ยาก ทำไงล่ะครับ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม ลาอันนะอะฮลัลกุรอ อามานูวัตตะกอลฟะตะฮนาอะลัยฮิมบะเราะกาติมินัสสมาอิวัลอัรฎ์ วะลากินกัซซบูฟะอะคัซนาฮุมบิมากานูยักซิบูน อัลลอฮ์บอก ถ้าชาวเมืองในโลกดุนยานี้มันอีหม่านแล้วก็ยำเกรง ลาฟะตะฮนาอะลัยฮิมบะเราะกาติมินัสสมาอิวัลอัรฎ์ อัลลอฮ์บอกว่าเราจะเปิดให้กับพวกเขาเหล่านั้นเลยความจำเริญจากฟากฟ้าสู่แดนดิน วะลากินกัซซบูแต่พวกเขาเหล่านั้นโหกไม่เชื่อนะอัลลอฮ์ ไม่ปฏิบัติตามรอซูล อัคอสนาฮุมบิมากานูยักซิบูนเราจึงลงโทษพวกเขาเหล่านั้นเนื่องจากพฤติกรรมที่เขาแสวงทำกันขึ้นในโลกดุนยานี้ นี่คือคำตอบของพระเจ้าที่สร้างฟ้าที่สร้างแผ่นดิน ดังนั้นไม่ผิดเลยครับ <coughs> ถ้าจะบอกว่า อยากจะให้โลกดุนยานี้อยู่กันอย่างมีความสุขอยู่กันอย่างสุขสบายก็กลับมาปฏิบัติตามกิตาบุลลอฮ์และสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดังนั้น ถามว่าทำไมคนในยุคแรก ในยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ทำไมศัตรูจึงเกรงเหลือเกิน ยิวจึงสยบกับรอซูลในยุคนั้น ให้เราคิดตรงนี้ว่าอิสลามเนี่ยมาในดงของความโง่เขลามาในดงของความโหดร้ายแต่นบีใช้เวลา23ปี กลายเป็นความเจริญสุดขีดในเรื่องของศาสนา มีไหมครับในประวัติศาสตร์โลกเนี่ย ประเทศที่เลวที่สุดยาฮิลียะห์ที่สุดแต่ใช้เวลา23ปีบูรณะ แต่ทุกวันนี้ พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ เราฟังกุรอาน เราอ่านกุรอาน ตราบใดเราไม่วิเคราะห์ตราบใดเราไม่นำมาซึ่งการปฏิบัติ ไม่มีหรอกครับ โลกดุนยาจะสุขสบายไม่มีมีแต่หนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น เพราะนบีได้พูดเอาไว้และก็เตือนเอาไว้ อินนามาอะคาฟุอะลาอุมมะตีอะอิมมะตัลมุดิลลีนนบีบอกว่า เฉพาะที่ฉันกลัวบนอุมมะของฉันเนี่ยนบีกลัวอะไรครับ กลัวผู้นำที่ชักนำให้คนหลงคนโง่มาเป็นอิหม่ามไง ในมัสยิดจะเจริญไหม ในมัสยิดเนี่ยเด็กรุ่นหลังลูกเรานี่จะอยู่กันยังไง ถ้าอิหม่ามเลวๆและไม่รู้ศาสนาเสนอตัวไปเป็นผู้นำแต่ไม่มีการเรียนการสอนในมัสยิดความเจริญจะเกิดขึ้นไหม ให้ท่านพิจารณาอย่างนี้ลูกเรานี่จะอยู่อย่างไร ให้พี่น้องคิดหรือท่านรักลูกในทางของชัยฏอนให้มันรู้เรื่องดุนยาแต่อาคิเราะห์ไม่รับรู้ นี่คืออาคิเราะห์ที่เราจะไปที่เราอยู่กันทุกวันนี้ พี่น้องครับสุนนะของท่านรอซูลเนี่ยอบูบักรบอกว่า ฉันเนี่ย ไม่เคยทิ้งเลย สิ่งไรก็ช่างที่นบีปฏิบัติเอาไว้ฉันต้องนำมาปฏิบัติ เพราะฉันกลัวเหลือเกินว่า ถ้าฉันทิ้งสุนนะของท่านรอซูลอัลลอฮ์จะทำให้หัวใจของฉันเขวออกจากซิรอตัลมุสตะกีม ทุกวันนี้ใช่ไหม ที่เราหลุดออกจากสุนนะเพราะไปเชื่อปรัชญาคำพูด บางคนไปเป็นชีอะห์บอกว่าฉันนี่เคยเป็นสุนนะสุนนะแบบกัดด้วยฟันหน้าไงเวลาเกิดบาลาน่ะหลุดนบีสั่งอะไรไว้ครับพี่น้อง อัดดูอะลัยฮาบินนาวาจิสกัดสุนนะของฉันด้วยกามนี่ไม่ใช่ฟันหน้า กัดด้วยกามนะอะไรก็ไม่หลุด ดังนั้น สาเหตุที่เราตกต่ำอยู่ทุกวันนี้เพราะอะไร เพราะเราไม่เอาสุนนะรอซูลที่อัลลอฮ์สั่งมุฮัมมัดกล่าว กุล อินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์ ฟัตตะบิอูนียุฮบิบกุมุลลอฮ์ มุฮัมมัดกล่าวนะ จงปฏิบัติตามฉันนะ ถ้าพวกท่านอีมานตามฉัน และอัลลอฮ์จะรักเจ้า ดังนั้น พี่น้องครับ อายะต่อไปนี้ สุเราะห์อันนิสา อายะที่78เพื่อพี่น้องจะได้กลับไปคิดไปพินิจพิจารณาเมื่ออ่านตัวบทหะดีษและอัลกุรอานแล้ว อัลลอฮ์บอกไง คนอาหรับมักกะมันบอกกับนบีอย่างไร อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม วะอินตุซิบะฮุมฮะซะนะตุยะกูลูฮาซิฮิมินอินดิลลาห์ คนมักกะบอกว่า หากว่าความดีได้ประสบกับเขา ปีนั้นฝนไม่แล้งฝนตกต้องตามฤดูกาลพืชพันธุ์ธัญญาหารทั้งฟาร์มแพะฟาร์มแกะอุดมสมบูรณ์ไม่ตายคนพวกนี้บอกว่านี่แหละมาจากอัลลอฮ์ อาหรับมักกะบอกอย่างนี้ ว่าอินตุซิบะฮุมซัยยะตุยะกูลูฮาซิฮิมินอินดิกะ ถ้าภัยพิบัติ บาลาความทุกข์ยากความยากจนความแห้งแล้งเกิดขึ้นกับคนมักกะ คนมักกะบอกว่าเหตุอันนี้เพราะมุฮัมมัดคนเดียว พี่น้องครับ มีหลายมัสยิดไหม ที่จะเข้าไปสอนสุนนะห์อิหม่ามบอกว่าเข้ามาที่นี่ไม่ได้เองเป็นกลุ่มชนที่สร้างความแตกแยก ยังมีอยู่ไหมในสังคมทุกวันนี้เตาฮีดแปลว่าอะไร เตาฮีดแปลว่าอะไร แปลว่าการเป็นเอกภาพหนึ่งเดียวของอัลลอฮ์แต่คนที่จบนอกมาหลายคนบอกว่าเอาเตาฮีดมาสอนไม่ได้สร้างความแตกแยกนี่ไงพี่น้อง นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ ดังนั้น เป็นคำพูดของอัลลอฮ์ที่พูดต่อไปว่า เพราะอาหรับมักกะบอกว่าถ้าเนียมัต ความสุขความสบายเกิดขึ้นมักกะอ๋อนี่มาจากอัลลอฮ์ แต่เวลาอัลลอฮ์ทดสอบ ให้เกิดกับบาลาให้เกิดบาลาให้เกิดภัยพิบัติพี่น้องคนมักกะบอกว่าเนี่ยเพราะเหตุแกแท้ๆมุฮัมมัดเขาอยู่กันดีๆเขารักกันในทางของชัยฏอนแกดันมาให้เรารักกันในทางของอัลลอฮ์เรารับไม่ได้นี่คนมักกะในยุค 1,400 ปีนะ คงไม่เหลืออยู่ในยุคนี้แล้ว ดังนั้นอัลลอฮ์พูดอย่างนี้ และเป็นคำพูดที่สะกิดใจบ่าวของพระองค์ อัลลอฮ์บอกว่า ฟามาลิฮาอุลาอิลกอม ลายากาดูนะยัฟกอฮูนะฮะดีซา อัลลอฮ์บอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคนพวกนี้ มันเกิดอะไรขึ้นกับคนพวกนี้ที่มันยากเหลือเกินที่จะเข้าใจ อัลลอฮุอักบัร มันเกิดอะไรขึ้นกับคนมักกะที่มันยากเหลือเกินที่จะเข้าใจศาสนาเนี่ยมันเป็นอะไร ครบหรือยังครับ กุรอานในบ้านเราครบไหม 6,660 กว่าอายะห์ ครบไหม14 ซูเราะห์ครบแล้ว แต่เราเก็บไว้ในตู้ลายทองน้ำหอมอยากจะฉีดแต่ไม่เคยเอามาอ่านแล้ววิเคราะห์เลยท่านจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ไหมเมื่อท่านไปคุยกับอัลลอฮ์ ดังนั้น พี่น้องครับเมื่อเราและท่านทั้งหลายรู้ว่าเราต้องกลับคืนสู่พระองค์เนี่ยพี่น้อง ไปอ่านที่ ในกูโบสนะเขาถามอะไรเรา คนยังไม่เข้าใจเรื่องมัซฮับอีกไม่ใช่น้อย ต้องยึดมาทำนู้นต้องยึดมาทำนี้ในกูโบสถามอะไรสามอย่าง ถามไหมท่านอยู่มัซฮับอะไรถามไหม หนึ่งมัรร็อบบุกะใครเป็นเจ้าเราเคลียร์ไหม เรื่องอัลลอฮ์เราเคลียร์ไหมทุกวันเนี่ย ร่างกายยังสมบูรณ์ตายังดีหูยังดีเราเข้าใจในอัลลอฮ์ไหม เพราะคนในยุคสุดท้ายก่อนกิยามะฮ์นี่จะชิริกมากกว่าคนในยุคต้น พี่น้องครับ มุชริกมักกะ เวลาเขาอยู่ดีๆไม่โดนบาลา กาเฟรมักกะ พี่น้องครับเขาชิริก เขามีตะกรุดเขาไหว้รูปปั้น365รูปรอบไบตุลลอฮ์เขาทำชิริกหมดเลยเวลาเขาอยู่ดีๆแต่เวลาเกิดวิกฤต ของพวกเขาเนี่ย คนพวกนี้ จะเหลืออัลลอฮ์องเดียว ใช่ไหมครับ อิซารอกิบูฟิลฟุล อัลลอฮ์บอกเมื่อคนเหล่านี้เดินทางไปในทะเลขี่เรือไป เรือเกิดมรสุมมันจะตายมันยัดดาอุลลอฮ์มุคลิซีนะละฮุดดีนมันขอต่ออัลลอฮ์อย่างเดียวเลยในเรื่องของศาสนาตรงเป๊ะเลยแต่เวลามันขึ้นจากเรือปลอดภัยมันก็ชิริกต่อแต่ของเรานี่ ดีๆชิริกอยู่แล้วแต่เวลาเกิดวิกฤตยิ่งชิริกมากขึ้นไปอีกมีไหมครับพี่น้อง ในสังคมปัจจุบันนี้ ดังนั้น ที่มุชริกมักกะไม่กล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์กาเฟรมักกะไม่กล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เพราะอะไร เพราะคนเหล่านั้น มุชริกมักกะกาเฟรมักกะ มันบอกว่าถ้ามันกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เหมือนกับมูฮัมหมัดเอามาให้มันต้องทิ้งรูปเจวิตหมดเลย 363รูปต้องเคลียร์ทิ้งให้หมดและเหลืออัลลอฮ์องเดียวคนพวกนั้นจึงไม่กล่าวแต่อิสลามทุกวันนี้ กล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วันหนึ่งหลายสิบครั้ง แต่ยังชิริกยังทำบิดอะห์ ยังไปยึดโต๊ะครูยังไปยึดอิหม่ามยังไปยึดผู้รู้ไม่ได้ยึดอัลลอฮ์องเดียวแสดงว่าอันตรายในยุคสุดท้ายที่นบีกลัวคือ อินนามาอะคาฟุอะลาอุมมะตีอะอิมมะตันมุดิลลีนที่ฉันกลัวบนอุมมะของฉันคือผู้นำที่ชักนำให้คนหลงนบีบอกว่า ลาตะกูมุสซาอะห์วันกิยามะฮ์ยังไม่เกิด ฮัตตายัลกอฮัยยุนมินอุมมะตีบินมุชริกีน วันกิยามะฮ์ยังไม่เกิดจนกว่า ตำบล หมู่บ้านของอุมมะของฉันเนี่ยจะใช้ชีวิตเหมือนกับมุชริก ลูกสาวแต่งตัวรัดรูปผ้าไม่คลุม ลูกผู้ชายก็นุ่งกางเกงขาสั้นนะครับนี่ไง เวลากินก็มุชริกเวลาพูดก็เหมือนมุชริกเหมือนมุชริกเวลาแต่งตัวก็เหมือนมุชริกนบีพูดเอาไว้ไม่เกิดได้อย่างไร และ วันกิยามะฮ์จะยังไม่เกิดจนกว่าหลายๆกลุ่มจากอุมมะของฉันเนี่ยจะกราบไหว้รูปเจวิตนบีบอกเอาไว้มีไหมครับคนขอกูโบมีไหมครับคนขอกับคนตายมีไหมครับคนไปหาหมอดูมีแล้วนี่เกิดแล้วหรือยังเกิดแล้วครับพี่น้องอะกูลุกอลีฮาซาวะตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะฆัฟฟารออัลฮัมดุลิลลาฮิฮัมดันกะซีรอนกะมาอัมรอัชฮะดูอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์ วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮซัยยิดุลจินนิวัลบะชัรอัลลอฮุมมะฟะศ็อลลิวะซัลลิมอะลาฮาซานนบียิลกะรีมมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิอัจมะอีนอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมมะฆฟิรลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาติอัฮยาอิมินฮุมวัลอัมวาตอินนะกะซะมีอุนกอรีบุมุญีบุดดะวะวะยากอดียันฮายาตร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะฮ์วะกินาอะซาบะนารอิบาดัลลอฮ์อินนัลลอฮะยะมุรุบิลอัดลิวัลอิห์ซานวะอีตาอิซิลกุรบาวะยันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัริวัลบัฆยะอิซุกุมละอัลละกุมตะซักกะรูนฟัซกุรุลลอฮะอัลอะซีมยัซกุรุกุมวะละซิกรุลลอฮิอักบัรวัลลอฮุยะอะลัมมาตัศนะอูนอะกิมิสศอลาฮ์